สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 นะครับก็สำหรับวันนี้ภาพรวมทั่วประเทศน่าจะฝนน้อยก่อนที่ตั้งแต่พรุ่งนี้ช่วงหัวค่ำเป็นต้นไปนะครับ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 29 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายนเนี่ย ร่องมรสุมจะกลับมาพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับ ทั้งส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับประกอบกับช่วงนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อีก2วันข้างหน้านะครับประเทศไทยมีฝนตกชุกเพิ่มขึ้นนะครับตามการแจ้งเตือนของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของฝนในค่ำคืนนี้นะครับว่ามีที่ไหนฝนตกหนักนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับถึงเช้าในส่วนของภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนเนี่ยในช่วง เช้าตรู่นะครับดึกๆเนี่ยก็จะมีฝนนะครับมีฝนต่อเนื่องนะครับมาหลายวันแล้วก็ ในช่วงของเช้าตรู่วันนี้ก็เช่นกันนะครับก็เฝ้าระวังนะครับภาพรวมของฝนวันนี้ยังน้อยนะครับแต่ว่ามาดูนะครับว่าอำเภอต่อไปนี้นะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักนะครับ ก็โซนที่มาตามนัดก็คือในส่วนของโซนทางด้านภาคใต้นะครับท่านผู้ชมภาคใต้นี้ โดยเฉพาะโซนในส่วนของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คนะครับว่ามีอำเภอไหนบ้างที่ฝนกำลังตกนะครับ ทั้งนี้สภาพโดยรวมวันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนน้อยแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปช่วงหัวค่ำฝนจะกลับมาเยอะเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่ามีอำเภอไหนนะครับที่มีฝนตกบ้างในช่วงนี้โดยใช้ข้อมูลจาก เรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของภาคที่มีฝนตกเยอะมากที่สุดในช่วงคืนนี้นะครับแล้วก็น่าจะต่อเนื่องถึง ดึกๆนะครับ ก็ มาไล่ดูนี่ครับเจ้าประจำนะครับในส่วนของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นราธิวาสปัตตานียะลานะครับเดี๋ยวไปเช็คนะครับนราธิวาสก่อนนะครับ ก็ที่นราธิวาสที่อำเภอนี้นะครับฝนตกหนักนะครับ อำเภอจะแนะนะครับนราธิวาสนะครับอำเภอสุขีรินนะครับ อำเภอแว้ง อำเภอสุไหงปาดีนะครับ อำเภอจะแนะนะครับโซนนี้นะครับ แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วง ดึกนะครับในส่วนของฝนในภาคใต้ในโซน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ที่ปัตตานีก็มีที่โคกโพนะครับปัตตานี มีที่หนองจิกปัตตานีนะครับมีที่ยะรังปัตตานี มายอปัตตานีนะครับปนาและปัตตานี สายบุรีปัตตานีนะครับ กระเพาะปัตตานี ทุ่งยางแดง มายอนะครับ ยะรังนะครับ โคกโพนี่คือในส่วนของโซนปัตตานีที่ฝนกำลังตกหนักในช่วงค่ำนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอำเภอเมืองยะลานะครับอำเภอเมืองยะลาแล้วก็ยะหายะลาบางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่ตรวจเจอในค่ำคืนนี้นะครับ ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับมีฝนนะครับหัวไซนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ทุ่งสงนครศรีธรรมราชมีฝนนะครับรวมทั้งนาบอนนะครับก็ดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ดูลักษณะทิศทางนะครับก็ มีลักษณะก็คือเคลื่อนที่จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในช่วง คืนนี้ถึงดึกนะครับอาจจะมีฝนมาเติมนะครับ ไปไล่ดูโซนข้างบนขึ้นไปนะครับแถวชุมพรก็ไม่มีฝนนะครับในช่วงนี้เจอกลุ่มฝนเล็กๆแถวกระบุรีระนองนะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปแถวสมุทรสงครามนะครับก็ไม่เจอฝนนะครับแถวโซนภาคกลางนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ในส่วนของเรดาร์ชัยนาทนะครับตรวจเจอกลุ่มฝนเล็กๆอยู่แถวอุ้มผางตากนะครับเป็นกลุ่มฝนเล็กๆนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับมีฝนนะครับ ไปดูเรดาร์ของขอนแก่นนะครับก็จะตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่โซนนี้นะครับ เรดาร์ที่ขอนแก่นนะครับตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวเพชรบูรณ์นี่นะครับ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะครับอำเภอหล่มสักนะครับ อำเภอน้ำหนาวของเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็อำเภอเมืองบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมอยู่ รวมทั้งในส่วนของภูผาม่านขอนแก่นนะครับ แล้วก็สีชมพูบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนประปรายนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็ปากชมจังหวัดเลยนะครับมีกลุ่มฝนประปรายเช่นเดียวกับในส่วนของนายูอุดรธานีนะครับมีฝนปรอยๆนะครับ สังคมหนองคายก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แล้วก็โนนสาดอุดรบางส่วนแล้วก็โนนสังหนองบัวลำพูนะครับมีกลุ่มฝนประปรายนะครับ รัตนวาปีหนองคายนะครับแล้วก็ปากคาดบึงกาฬมีฝนเล็กน้อยนะครับ อำเภอเมืองมุกดาหารโซนที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ อำเภอกุดชุมยโสธรบางส่วนนะครับรอยต่อระหว่างกุดชุมกับหนองพอกของร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ท่าตูมสุรินทร์นะครับแล้วก็เกษตรวิสัยนะครับก็ภาพรวมฝนน้อยนะครับในวันนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นในช่วงเช้าตรู่ค่ำคืนดึกๆนะครับน่าจะมีฝนเข้ามาเติมนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ ไปดูในส่วนของโซนด้านบนนะครับเรดาร์พิษณุโลกก็ตรวจเจออยู่อุ้มผางจังหวัดตากนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ เรดาร์พิษณุโลกนะครับ แล้วก็เรดาร์ลำพูนนะครับก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับบางส่วนนะครับ แล้วก็สบเมยแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับ แล้วก็ดอยหลวงเชียงรายนะครับ เชียงแสนเชียงรายนะครับบางส่วนมีกลุ่มฝนประปรายนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็ภาพรวมก็วันนี้ฝนน้อยนะครับก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลในส่วนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้ก็ในค่ำคืนนี้จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมีจังหวัดเดียวนะครับก็คือจังหวัดบึงกาฬซึ่ง ต้องรอในช่วงรอบดึกนะครับดึกๆถึงเช้านะบึงกาฬเนี่ยจะมีฝนมาช่วงดึกๆนะฝนข้ามฝั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะก็คือสปป.ลาวนะครับก็ลักษณะฝนก็จะตกในช่วงดึกถึงเช้าเป็นประจำนะครับเกือบทุกวันนะครับในโซนนี้นะครับก็เฝ้าระวังต่อเนื่องครับในโซนของจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ภาพรวมของฝนนะครับเดี๋ยวดูพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับในช่วงคืนนี้ก็ เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับท่านผู้ชมก็ ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับก็เริ่มลดลงนะครับรออีก2วันนะครับฝนก็จะเริ่มกลับมาเยอะนะครับ 30% ของพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับที่บึงกาฬและก็นครพนมนะครับ ก็เป็น2จังหวัดนะครับบึงกาฬกับนครพนมนะท่านผู้ชมมีโอกาสได้เกิดฝนตกหนัก ภาคกลางนะครับฝนน้อยนะฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับเน้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสระบุรีและกาญจนบุรีนะครับก็มีฝนประปรายนะครับรอในช่วงรอบดึกๆนะครับในส่วนของภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ฝนน้อยนะฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับเน้นนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรีและตราดนะครับในส่วนของภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ เน้นที่ระนองและพังงานะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับเน้นนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมของ ฝนในค่ำคืนนี้นะครับยังค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ก็มีในส่วนของการประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกแจ้งเตือนประกาศฉบับที่2นะครับท่านผู้ชมร่องมรสุมกำลังแรงจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของประเทศไทยนะครับ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นดังนี้นะครับ วันที่29สิงหาคมภาคเหนือจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จังหวัดหนองคายบึงกาฬ เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีและตราดภาคใต้นะครับจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตนะครับ วันที่ 30 สิงหาคมนะครับภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตร และเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับนี่คือในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็วันที่1ถึง3กันยายนนะครับก็เดี๋ยวไปดูต่อนะครับแต่ที่ ภาพรวมก็คือในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้นะครับมีกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับก็เป็น ภาพรวมของกลุ่มฝนนะครับแนวโน้มฝนตกนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ